ในที่สุด Japan Duelist ของพี่ Shroud หรือว่า Yoru ก็ได้ rework สมใจอยากพี่เขา และแฟนเกมพวกเราทุกคนเลยนะครับ rework อะไรบ้าง และกระแสเกมหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันได้เลย เติม VR Point ราคาถูกไวปลอดภัย 100%กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม Line แอดมากกว่า 150,000 คน ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติม เพียงแอด Line @RichManShop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift PUBG Mobile หรือว่า ROV ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าคุณผู้ชมทราบถึงสกิล Yoru อยู่แล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สกิลที่ 1 Fake Out จากเดิมครับ เป็นการติดตั้งรอยเท้า และกดใช้งานเพื่อสร้างเสียงหลอกล่อศัตรูหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของศัตรูเช่น Boom Bot ของ Raze หรือว่า Alarm Bot ของ Killjoy ถึงจะไม่มีวิดีโอตัวอย่างจาก Riot แน่นอนครับที่เขาไม่ว่างก็เพราะว่ากำลังทำ skin ปืนทำเพลงหรือว่าทำซีรีส์อยู่แน่ ๆ เลย Ryan Kusas ผู้อำนวยการการผลิตตัวละคร หรือว่า agent ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นั้น ก็ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนครับว่าจะเปลี่ยนจากรอยเท้าปลอม เป็นร่างปลอมของโยรุจริง ๆ ที่เดินย่ำต๊อกออกไปได้ และยังไม่พอครับ จะระเบิดเมื่อถูกศัตรูยิงเข้าให้ แม่งอย่างเวอร์ครับ ผมรู้สึกว่าแม่งมีประโยชน์กว่าเดิมเยอะเลยครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าร่างปลอมนี้สามารถใช้เดินเพื่อเคลียร์ trapwire ของ Cypher ได้เพิ่มเติมจากสกิลเดิมที่ทำลายได้แค่ alarm bot ของ Killjoy หรือว่า Raze แน่นอน แต่เราก็ยังต้องรอชมวิดีโอตัวอย่างอยู่ดีนะครับ ว่าร่างปลอมที่ออกมานี้จะเหมือนจริงมากแค่ไหน ซึ่งถ้าเป็นร่างปลอมที่เหมือนโยรุจริง ๆ เลยเนี่ย อยากบอกว่าแม่งจะโคตรโกงมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าร่างตัวปลอมที่ปล่อยออกมานั้นไม่เหมือนตัวจริง หรือว่าสีไม่เหมือนกันเนี่ย อาจจะทำให้มีประโยชน์น้อยกว่าที่คิดเอาไว้มากพอสมควรนะครับ เพราะว่าศัตรูจะสามารถเลือกยิงทิ้งได้ หรือว่าจะเลือกที่จะไม่ยิงทิ้งได้นะครับ และในเรื่องของ damage ที่สามารถรับได้ก่อนการระเบิดจะเกิดขึ้น ก็ต้องรอดูครับว่าจะรับ damage ได้เท่าไหร่ ยิงหนึ่งนัดแล้วระเบิดเลย หรือว่าอาจจะรับ damage ได้มากกว่าที่เราจะคิดไว้ สกิลที่ 2 ที่ได้ถูก rework ไปนั่นก็คือสกิล Gatecrash จากเดิมครับ จะปล่อยสกิลไหลมาเรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆแฉะๆและถูกศัตรูจับจ้องได้ง่าย และพวกเราที่เห็นสกิลปล่อยออกมานั้นก็ควักลูกซองออกมารออยู่บ่อยๆครับ ซึ่งแบบเดิมจะถูกจับทางได้ง่ายมากๆครับ เพราะจะทำให้รู้ว่าโยรุนั้นจะ warp มาที่ใด จากเดิมที่ช้าแบบนี้ได้ถูกอัปเกรดโดยการเร่ง speed เพิ่มขึ้นถึง 20%ครับ ซึ่งมันเร็วกว่าเดิมมากๆ เร็วกว่าระเบิดของเลสและสกิลอื่นๆที่ปาออกมาซะอีก เมื่อเราได้ชมจากวิดีโอตัวอย่างนี้ คิดสภาพครับ ถ้าโยนแฟลชก่อนแล้วค่อยใช้สกิล Gate Crash เพื่อวาร์ปเข้าไปใน site ได้อย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้ศัตรูจับทางไม่ได้นะครับ ว่าเราจะวาร์ปไปตรงไหนยังไงเมื่อไหร่ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เราต้องปล่อยสกิลไหลไปก่อน แล้วค่อยใช้สกิลแฟลชเพื่อวาร์ปเข้าไปนะครับ และแน่นอนระยะเวลาในการเกิดขึ้นสกิลคอมโบนั้น เกิดขึ้นไวกว่าคอมโบสกิลของโอเมนพารานอยและชาวสเต็ปของเขาแน่นอน และสังเกตได้จากในวิดีโอนี้อีกนะครับว่าระหว่างที่ปล่อยสกิลตอนแรกครับศัตรูจะไม่เห็นตั้งแต่แรก แต่ว่าจะเริ่มเห็นก็จะเป็นในระยะที่ประชิดมากๆ ซึ่งถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังต่อสู้และนัวกัน แน่นอนครับศัตรูสังเกตไม่ทันแน่ๆ ว่าโยรุจะ teleport ลงตำแหน่งใด เบื้องต้นจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ แค่ 2 สกิลนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของสกิล Flash และสกิล Ultimate นั้น ยังไม่มีข้อมูลปล่อยออกมาจากทาง Ryan g u z a r d นะครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกับสกิล Flash และสกิล Ultimate ว่าควรปรับเปลี่ยนตรงไหนหรือเปล่า และถ้าเปลี่ยนจะออกมาในรูปแบบใดดี ใส่จินตนาการกันได้เต็มที่ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าสกิลที่ 2 ที่ถูกเปลี่ยนมา อาจจะทำให้ Japan Duelist ถูกหยิบได้มากขึ้น เนื่องจาก Mobility ที่สูงขึ้น และความสามารถที่เพิ่มขึ้นของสกิล Fake Out นั้น อาจจะโหดมากกว่าเดิม หรืออาจจะกากเหมือนเดิมก็ได้นะฮะ แต่เราก็ต้องรอชมกันในสนามจริงครับ ว่าจะโหดขึ้นสมคำร่ำลือหรือเปล่า และถ้ามีอะไรอัปเดต ผมจะรีบอัปเดตให้เร็วที่สุดเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ผมBoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ